นี่ดูท่อดิ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีเวฟของช่างพงนะเป็น125นะครับ นี่ ดูปากท่อปากท่อเจี๊ยยังใหญ่นะครับ110ใบเฮ้ย สองคันนี้เหมือนจะนี่คันนี้สวยมากผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับทุกคนเชี่ยไปรุ่นปาวาน อู้ขอท่อปาวานด้วยนี่ดูโอ้นี่ไงนี่ไงไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้าอยู่นี่ นี่เฮีย โอ้โหปียังไงเฮ้ยเขาเรียกอะไรอะเขาจะใส่เราหรือเปล่าเฮ้ย <laughs> ทำไมร้องเสียงดังจังเลย
You now. I need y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 ou.
สวัสดีครับผมเจนอย่างเฟียวฮะวันนี้เราอยู่ที่ห้วยพุงใหญ่นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมนะครับว่ารถที่อยู่ ในทริปวันนี้นะครับก่อนที่จะไปดูรถของน้องๆคันอื่นนะผมจะพาทุกคนมาชมเป็นตัวตึงของช่างพงดีกว่านะครับนี่เป็นไงทุกคนโอ้โหโหดมากนะครับตั้งแต่เข้ามาแล้วนะครับกลุ่มนี้เป็นรถที่โหดที่สุดแล้วนะครับนี่ก็จะมีเป็น
Okay.
Giorno เนาะคันหนึ่งนะครับเป็นลูกอะไรก็ไม่รู้นะครับที่แน่คือทำเครื่องเรียบร้อยแล้วดูทรงนะครับนี่ดูท่อดิ ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีเบฟของช่างพงนะเป็น125นะครับ นี่ ดูปากท่อดูปากท่อเชี่ยยังใหญ่นะครับนี่ สีวาล์วนะครับแปลงหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับดู โคตรตึงคันนี้ผมบอกเลย ที่สุดแล้วนะครับช่างพงยโสธรนะครับโอ้โหโคตรสุดนะนี่แล้วก็มีทีมงานของเขาอีกคันหนึ่งเป็น125ไฟเลี้ยวบังลมนะครับเป็นสีวาล์วเหมือนกันดูดิ ดูคอท่อดูคอท่อดิ โอ้โหสวยมากดู เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะทุกคนนะผมจะไล่ไปทีละคันนะให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าผมต้องไปถ่ายให้ดูแบบเยอะๆ <laughs> นะครับนี่สวยมากแล้วก็เป็น125เนาะ นี่ ดูดิโหดมากโหดมากนี่คือด้านหน้านะอันนี้เป็น F LED นะครับมาดูด้านหลังกันบ้างดูดิแต่ละคันนะ โคตรตึงผมบอกเลยว่าโคตรตึงดูดิคันนี้สวยมากนะรายละเอียดคือแบบ สวยเลยนะครับดูสวยมากดูดิ สวยโคตรๆเลยนะดูดิโอ้โห ผมจะไม่ตัดนะคลิปนี้ผมบอกเลยอาจจะตัดนิดนึงนะ <laughs> นะครับเรียวๆเรียวๆให้ดู ดูดิสวยมากนะ สวยโคตรๆนะครับเป็นรถทีมงานของช่างพงนะเดี๋ยวพาทุกคนไปชมนะครับว่า ในทริปวันนี้มีรถคันไหนที่สวยๆแล้วก็เตะตากันบ้างนะครับนี่โอ้โหทางเข้าทุลักทุเลมากนะ <laughs> ทุลักทุเลมากนะทุกคนนะอ้อยนะครับนี่มาเริ่มจากคันนี้นะครับกลุ่มนี้ก็จะมีเป็น110ใบเนาะนี่เห็นปะ โอ้โห110ใบดูดิยังตึงผมบอกเลยเยอะมากนะรถน้องๆเยอะมากนะครับคันนี้แบบโอ้โหดูคุมดำมาเลย แค่นะครับให้ดูแบบเร็วๆเร็วๆเลยนะ <laughs> ว่าผมต้องไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูเยอะนะครับหลายคัน มาต่อนะครับเมื่อกี้อยู่ที่กลุ่มนั้นไปนะครับโอ้ดูฝั่งนี้ก็จะมีเป็น110ใบเฮ้ย สองคันนี้เหมือนจะใช่ป่าวะ <laughs> ใช่ป่าวะไม่น่าใช่มั้งนี่เป็นรุ่นโครงไก่โอ้โหอยากให้ชายวิวมาเห็นอย่างเลยคันนี้ นี่ ให้ชายวิวมาเห็นอย่างเลยโอ้โหตึงจัด ตึงโคตร โอ้โหดู ข้างบนก็ใส่กันแล้วนะครับเดี๋ยวพ่อก็มาอีกแล้ว <laughs> นะครับนี่ คันนี้เป็นสีน้ำเงินล้อแดงเป็นไงโอ้โหยังตึงผมบอกเลยว่ายังตึงโอ้โหดูคันนี้ มาแนวสวยเลยนะทุกคนนะ สวยแบบสวยเลยนะครับเป็นไงโอ้โหโหดมากโหดมากนะครับ นี่วัยรุ่นอินโดก็มานะครับเป็นไง สวยจริงสวยจริงนะครับ นี่ โอ้คันนี้อย่างแจ่ม คันนี้ตึงมากนี่ ตึงกว่าเพื่อนเลยเห็นมากับเขาอยู่นะคันนี้ไม่รู้ว่ารถใครนะครับ นี่ แล้วก็มีวิบากด้วยนี่ วิบากใครก็ไม่รู้ นี่วิบากคนตัดผมเอง นี่กินข้าวด้วยบอกว่ากูกินข้าวอีกนี่ รถผมเองคันนี้ขายให้น้องไปนะครับ นี่คันนี้สวยมากผมบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะครับทุกคน นี่เป็นไงโหสวยมากรายละเอียดดีมากคันนี้บอกเลยว่าแจ่มโคตร
Okay.
ดูดิ สวยจริงเห็นปะ หล่อเลยคันนี้หล่อเลยนะครับ รายละเอียดดีมากนะแล้วมีโซนิกด้วยว่ะโอ้โหไม่ค่อยได้เห็นเลยนะโซนิกเนี่ย ดู นี่ เก็บหล่อเลยนะครับล้อแดงเนาะ ดูข้างบนข้างบนอีเป็นเรือนไม CB โอ้เปลี่ยนเครื่องมาแล้ว นี่เป็นเครื่อง CB นะทุกคนนะเป็นเครื่อง CB 150นะคันนี้น่าจะเป็นหัวฉีดหรือเปล่า
Okay.
ไม่แน่ใจนะครับนี่ ดูโอ้โหตึงมากไม่ค่อยเห็นโซนิกนะ นานๆทีจะเห็นทีนึงนะครับโซนิกเนาะ ดู เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะทุกคนนะเยอะมากนะผมบอกไว้ก่อนฝั่งนี้ก็จะมีเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ คันนี้เห็นอยู่หลังรถ นี่โอ้โหดูคอท่อดูคอท่อ ใหญ่มาก โอ้โหบั้งลำควาย <laughs> บั้งลำควายดีๆนี่เองนะครับคันนี้โอ้โหใหญ่มากใหญ่มาก นะครับดูรถเยอะมากนะรถเยอะอยู่นะเดี๋ยวให้ดูทีละคันทีละคันไปนะครับ จะได้ง่ายเนาะนี่ สวยมากสวยมากอันนี้เป็นกลุ่มของน้องๆนะที่มา ถ่ายกับผมนะฝั่งนี้มีเพลงด้วยว่ะ <laughs> ไปไม่ได้นะกลัวลิขสิทธิ์นะครับถ้าโดนลิขสิทธิ์ไปนี่กูบาลัยเลยโอ้อยากจะบอกเขาอยู่ว่าไม่ต้องเปิดได้ไหม <laughs> โอ้ยนะครับเซ็งมากเลยอุ้ยปาวานว่ะเชี่ยไปรุ่นปาวาน โอ้ขอท่อปาวานด้วยนี่เย็ดเค โหดจัดเลยนะครับโอ้โหโหดมากว่ะปาวานคันนี้ตึงโคตรเป็นไง โอ้ยเพลงเนาะเพลง <laughs> เพลงเนาะเพลงนี่คันนี้เราถ่ายไปแล้วนะครับโอ้ยตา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 ยเพลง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 พยายามพูดให้ดังนะกบเพลงไว้นะทุกคนนะคันนี้เป็น110ใบโอ้ลายแบบลายตึงมากดูดิ ลายไฟด้วยนะเย็ดเค โคตรตึงอ่ะครับน้องๆบอกเลยนี่ สวยมากสวยมาก มีสีดำนะเบนโอ้โหคันนี้มึงจอดดีไม่ได้ไงเฮ้ย <laughs> ดูการจอดโอ้โหจอดอย่างนี้เลยเหรอเอาอย่างนี้เลยดิโอ้โหดูแต่ผมชอบคันนี้เอาง่ายๆเลยคันนี้ดูสวยมากอยากถ่ายมากเลยว่ะทำไงถึงจะได้ถ่ายวะ
Okay.
<laughs> นี่ดูให้ดูด้านหน้านะ สวยป่ะสวยจริงนะครับเป็นไงชุดหน้าเล็กนะครับเป็นเครื่องเดิม แต่ดูคอไม่น่าจะเดิมแล้วแหละดูคอท่อดิใหญ่มากเหี้ยอย่างใหญ่เลยนะครับ สวยมากสวยมากรายละเอียดดีมากคันนี้บอกเลยว่ารายละเอียดโคตรดีนะครับเป็นลายกัปตันนะไม่รู้ว่าเป็น ไม่รู้ว่าเป็นรถใครนะครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายแต่กูเกลียดเพลงมากเลยตอนนี้เออลิขสิทธิ์โดนเต็มๆบอกเลยว่าโดนเต็มๆแน่นอนนะครับพยายามจะไปตัดออกนะไม่รู้จะตัดยังไงนะ หลบจากตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะนี่มาดูฝั่งนี้กันบ้างทุกคนกี้เราอยู่ฝั่งนั้นกันไปแล้วนะครับ กลัวกล้องร้อนมากเลยนะทุกคนนะดูดิ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับถ้ามันตัดไปก็คือมันตัดเพราะว่ามันดับนะโอ้ดูคันนี้ดูคันนี้เคสีเขียวอ่ะ
Okay.
โคตรตึงดูปลายท่อดิ เชี่ยอย่างยาวปลายท่ออย่างยาวนะครับยาวมาก โอ้โห ตึงจัดบอกเลยโอ้โหดูคันนี้ดูคันนี้ นี่ท่อมาอยู่ด้านหน้าได้ไงวะเฮ้ย 7 โลท่อมาอยู่ด้านหน้าก็มาว่ะโคตรตึงเลยว่ะเด็กๆห้องนี้มันทำรถแบบ ตึงโคตรไม่รู้จะทำตึงไปไหนสุดจัดผมชอบคันนี้อ่ะคันเขียวๆดิ ดูดิ สวยปะดูสวยนะผมว่าดูสวยนะนี่ เห็นปะ ดูด้านหน้าดิ ดูก็บอกโชว์โคตรเฟี้ยว
Okay.
เท่มากนะครับ <laughs> เท่เท่เลยชอบเลยนะคันนี้นะสีเขียวนะไม่รู้รถใครนะน้องเขาน่าจะมาน่าจะเป็นเจ้าของรถเขาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ เยอะอยู่นะเยอะอยู่เยอะอยู่นะครับคันนี้รถใครเอ่ยคันนี้
รถน้องครับ
รถคนไหน
มันเดินไปจ่ายเงินนู่นครับ
อ๋อคนนู้นเหรอ โอ้โหโคตรเท่ว่ะ ชอบเลยชอบท่อมันว่ะดูดิ ท่อแม่งโคตรเจ๋งเลยทุกคนโอ้โหตึงจัดนี่ ยังไงสวยมากคันนี้รู้รายละเอียดคร่าวๆไหมอันนี้สเต็ปลูกอะไรคันนี้นะ
53
53เหรอ
ครับ
53ร่างเดิมเหรอ
Okay.
เย็ดโอ้โหดูเรือน นี่ โหดว่ะโหดมากคันนี้ โอ้โห อันนี้ทำจากใครนะ
ช่างพงยโส
ช่างพงยโสอ๋อนู่นช่างอยู่นู่น ใช่ไหมเออนะครับถ่ายมาอยู่เมื่อกี้นี่นะครับรถช่างอยู่นู่นนะช่างอยู่ข้างล่างนะครับนี่รถลูกค้าช่างพงมาดูรถลูกค้าด้วย <laughs> มาดูรถลูกค้าด้วยนี่ครับโอ้โหดูสวยมากอันนี้น้องๆมาจากไหนกันเนี่ย
มาแต่กุชุมครับ
กุชุมโอ้ยโสนะครับนี่ ผมมาจากมุกดาหารเนาะนี่อยู่ใกล้ๆกันนะทุกคนนะยังไงสวยมากชอบมากว่ะดูไฟหน้าก็ไม่มีดูดิ ช่องอย่างเฟี้ยวครับอย่างเฟี้ยวนี่ดูโอ้นี่ไงนี่ไงไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้าอยู่นี่ นี่ โอ้โหปียังไงเฮ้ย โอ้โหหลายสเต็ปเกินนี่ยังไงโอ้โหดูน้องๆเข้ามากันอันนี้มานานหรือยังไงเห็น
มานานแล้วครับ
มาแต่เช้าเลยใช่ไหม
ไม่ครับมาช่วงบ่ายครับ
นี่ เอามาช่วงบ่ายเนาะเออเขาเรียกอะไรอะเขาจะใส่เราหรือเปล่าเฮ้ย <laughs> ทำไมร้องเสียงดังจังเลยเมื่อกี้เขาเปิดเพลงมากเลยไม่กล้าเดินเข้าไปนะครับเขาน่าจะปิดเพลงแล้วนี่โอเคขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากครับไปดูรถกันต่อทุกคนโอ้โหรถอุ้ยเดี๋ยวก่อนจะไป เห็น นี่คันนี้นี่ นี่จากต้นคลิปนะจากคลิปแรกที่เรารีวิวรถคันสีเขียวไปนะทุกคนนะนี่แก๊งนี้แหละตึงจัดบอกเลยดูขอท่อดิ โอ้โห คันนี้สวยแต่นี่มาดูคันนี้ นี่ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โห110 i ท่อเบลเลอร์เลยดูดิ ท่อใหญ่มาก เห็นปะ ท่อโคตรใหญ่ผมบอกเลยคันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะดูดิ
Okay.
ยังใหญ่ แต่ละคันโอ้โหตึงๆทั้งนั้นผมบอกเลยอันนี้สีเหลืองสีขาวอันนี้น่าจะเป็นทีมงานของช่างพงเหมือนกันถูกไหมอันนี้มากับพวกน้องไหมมาคนละทีมเนาะนี่เห็นอยู่นี่โอ้โหดู สวยมากคันนี้สวยมากสวยมากสีเขียวนะครับทุกคน นี่โอเคไปดูกันต่อไปดูคันใหม่เฮ้ยร้อนร้อนมากนะทุกคนนะผมเดินแทบจะทั่วแล้วตอนนี้ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นรถลูกค้าเหมือนกันไม่รู้รถใครแต่คันนี้สวยเหมือนกันนะทุกคนดูดิ เย็ดเคโคตรตึง ดูสีดำโอ้โหสปอนเซอร์เยอะจัดคันนี้ โอ้โหแบบเอาตึงโคตรตึงโคตร เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันบ้างเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆอ่ะทุกคน นี่โอ้โห เสือซุ่มนี่หว่าเสือซุ่มนี่หว่า110 ใบสีขาวนะฮะเป็นลายไฟ นี่เห็นปะ ลายไฟสีชมพูด้วย <laughs> สีชมพูด้วยนะครับดู เป็นไง นี่เก็บล้อแดงนะแล้วก็มีคันนี้เป็น โช้คเหลืองล้อน้ำเงินนะครับสเต็ปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่โอ้โหดูคอท่อดิ เห็นปะ คอท่อโคตรใหญ่เลยนะครับ นี่สเต็ปน่าจะเป็นแว้นนะ คิดว่านะนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับมันใกล้จะจบแล้วแหละนะผมพยายามเดินพาแบบให้ทุกคนได้เห็นให้ครบนะแต่ก็ไม่รู้จะครบหรือเปล่านะครับเหลืออยู่ประมาณไม่กี่คันหรอกนะครับเดี๋ยวให้ดูรวบๆนะครับดูรวมๆไปโอ้มีฟอร์ซ่าด้วยว่ะอีฟอร์ซ่าด้วยทุกคน นี่หน้าซิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไง สวยมากดูท่อดูท่อ ท่อเป็นอะตอมนะครับเป็นไทเทเนียมเนาะ full ไทเทเนียมนะครับนี่สวยมากสวยมาก แล้วมาดูนี่ดีกว่าอย่าเพิ่งหมดแล้วกันนะแบตนะนี่คันนี้นี่ โอ้โหสีดูดิ ตึงโคตรทุกคนตึงจัดเลย นี่สีเอฟเฟกต์ล้อสีเขียวเย็ดเค ท่อโคตรสวยเลยนะดูดิ ท่อสวยมากนะครับสวยจริงๆเนาะ คันนี้ก็จะเป็นออกแนวสวยงามแล้วนะครับใช้งานทั่วไปเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบ125แล้วก็จะมีเป็น อันนี้คือวัยรุ่นโชว์เครื่อง เห็นปะโอ้โห ตึงโคตรแต่ละคันนะครับตึงมากๆเลยนะไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันเนาะ ก็จะไปทำอะไรที่ไหนก็อย่าลืมกดเข้ามา Subscribe ผมด้วยแล้วก็มากดไลค์กดให้กำลังใจกันด้วยนะครับคอมเมนต์เล่นกันได้นะครับมีของแจกเรื่อยๆนะสำหรับรถคันไหนที่รีวิวกับผมนะครับแล้ววิวดีนะผมมีของสุ่มแจกให้กับน้องๆทุกคนนะครับใครอยากติดต่อมาถ่ายคลิปหรือถ่ายรถของตัวเองที่คิดว่าเจ๋งๆก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะครับ Facebook ส่วนตัวอยู่ใต้คลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับไปเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ